สวัสดีครับมาพบกับช่องอัญญาอาชี Channel นะครับผม ตอนนี้ผมกำลังพามาชมบรรยากาศประเพณีแห่หลวงพ่อโสธรทางน้ำนะครับผมซึ่งจะจัดขึ้นทุกปีนะครับในช่วงของวันลอยกระทงนะครับ และตอนนี้เองนะครับผมก็อยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอบางคล้านะครับซึ่งจะเป็นจุดสุดท้ายนะครับที่ขบวนแห่หลวงพ่อโสธรทางน้ำ จะมาจอดเทียบท่านะครับผมให้กับประชาชนได้มากราบไหว้นะครับผม เดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
มีหลังคาหมดเลย โอ้โหทางนู้นไม่มีร่มกันเลย วิดน้ำเลยนะ ฝน
เข้าสู่นะ อำเภอบางคล้านะครับหน้าที่ว่าการอำเภอบางคล้านะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเรือ หลวงพ่อนะครับจะเทียบท่าเข้าสู่ อำเภอบางคล้านะครับ ให้ พุทธศาสนิกชนและประชาชนกราบไหว้นะครับ ครับขณะนี้ เรือขบวนหลวงพ่อ นะครับ เลื่อน เคลื่อนเข้าสู่ณ ท่าที่ว่าการอำเภอบางคล้าแล้วนะครับ รอสักครู่นะครับเรือกำลังจะเทียบ ที่ ท่าที่ว่าการอำเภอบางคล้านะครับ ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเรือกำลังจะเทียบ ที่ท่า ที่ว่าการอำเภอบางคล้านะครับ หัวเรือครับหาหลักเจอหรือยังครับหัวเรือ ท้ายเรือยัง ท้ายเรือติดดินแล้วนะครับ ครับขณะนี้เรือประดิษฐานของหลวงพ่อนะครับ มาถึงหน้าที่ว่าการอำเภอบางคล้าแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ รอสักครู่นะครับเพื่อที่จะเทียบท่าทำอะไรให้เรียบร้อยนะก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ถ้าจัดมาเป็นแบบว่า10 คน 20 คนอย่างเงี้ยเดี๋ยวลงไปดูเดี๋ยวจะลง บัตรข้างบนบัตรอันนี้คือมาดูเฉย ข
ณะนี้นะคะ เรือประดิษฐานองค์หลวงพ่อโสธรนะคะก็ได้เทียบท่าที่ ท่าน้ำอำเภอบางคล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอให้เจ้าหน้าที่ได้เช็คความปลอดภัยนะคะในทางขึ้นลงสักเล็กน้อยนะคะก็ขอให้ทุกท่านได้รอนะคะสักครู่นะคะเพื่อที่เจ้าหน้าที่ของเรานะคะก็จะได้อำนวยความสะดวกนะคะแก่ ทุกท่านนะคะ ก็ลงขบวนอัญเชิญหลวงพ่อโสธรนะคะ ก็มาพร้อมกับสายฝนนะคะโปรยปลายลงมา พอได้ชื่นใจนะคะ เป็นน้ำ พุทธมนต์จากเบื้องบนนะคะ ที่ประพรมลงมานะคะ อย่างชื่นฉ่ำ ขณะนี้ทางคณะครูของโรงเรียนวัดโสธรวรารามนะคะ ได้ให้มีการจำหน่ายดอกไม้นะคะธูปเทียนทองอยู่ที่บริเวณด้านบนแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะได้บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองที่ เจ้าหน้าที่ได้นำมา จำหน่ายนะคะ พร้อมกันนี้ขอให้ท่านจุดธูปจุดเทียนนะคะ และบูชาดอกไม้ที่บริเวณด้านบน เวลาที่ท่านลงมาในเรือนะคะ ขอให้ท่านนำมาเฉพาะแผ่นทองเท่านั้นนะคะ ขอให้ท่านนำลงมาเฉพาะแผ่นทองนะคะ ลงมาปิดที่องค์หลวงพ่อโสธรของเรา ขอความร่วมมือทุกท่านนะคะ ได้ถอดรองเท้านะคะ ก่อนที่จะขึ้นมาบนเรือหลวงพ่อโสธรนะคะ
ปีหน้ามาเจอกันใหม่นะคุณโยม ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 หรือว่าวันลอยกระทง ขอบารมีองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรจงปกปักรักษาคุณโยม คุณโยมหวังสิ่งหนึ่งประการใด ขอให้คุณโยมนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จกับคุณโยมทุกประการเถิด เจริญสุขเจริญพร